กัปตันแน็กชวนน้องต้านทุจริตตอนทุจริตเงินห้องเท่ากับโกงเพื่อน สวัสดีครับ ห้องเรียนของน้องๆ มีการเก็บเงินห้องกันไหมครับ อย่างน้อยๆ ก็คนละ ห้า บาท สิบ บาทต่อสัปดาห์สำหรับเอาไว้ใช้เป็นค่าใช้จ่ายเวลามีกิจกรรมของห้อง เช่น จัดบอร์ดทำพานไหว้ครู กีฬาสี และถ้าทำดีๆ บางทีก็ได้รางวัลด้วยนะ เงินห้องเป็นเงินกองกลางของคนทั้งห้อง การนำเงินห้องไปใช้จ่ายส่วนตัว หรือแอบเอาเข้ากระเป๋าตัวเอง แล้วทำบัญชีปลอมขึ้นมาใหม่ การกระทำเช่นนี้เท่ากับเป็นการโกงเพื่อน และยังมีความผิดตามกฎหมายอีกด้วยนะครับ น้องๆครับ เงินห้องนอกจากจะเป็นประโยชน์เวลามีงานกิจกรรมแล้ว ยังเป็นการฝึกการออม ฝึกความซื่อสัตย์ฝึกการมีจิตสาธารณะ สร้างความเสียสละ และสร้างความสามัคคีในห้องเรียนอีกด้วย สังคมจะดีได้ ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา We are strong ไม่ทำ ไม่ทน ไม่เฉย รวมไทยต้านโกง สนับสนุนโดยกองทุนปปช.